นี่ครับเขาก็จัดเตรียมอาหาร แต่ไม่รู้ว่าฟรีหรือขายหรือคูปองเหรอ ฟรีเหรอ ดูครับเขามีการ มีอาหาร โอ้มีโต๊ะจัดโต๊ะมีโต๊ะ นี่มีทหารองครักษ์ครับโอเค มีแต่ระดับเจ้านาย ฮะแพทดูดิเราโต๊ะหนึ่งเปล่า ของเราโต๊ะพี่เปียกสวัสดีครับพี่เปียกสวัสดีครับโอ้ขอสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงครับสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ครับขอให้อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเลยครับครับ แพทยูทูบเบอร์ครับสวัสดีครับโอ้โห
เปลี่ยนสีชุด
วันนี้ยูทูบเบอร์หลาย
ดูนะคะดูชุดของพี่เขานะคะอลังการแล้วดูหูดูหูดูหูด้วยชนะเลิศชนะเลิศจริงๆ
ดูไม้เขาดิโอ้โหซื้อมาใช้ไม่เป็นของเขาเห็นไหม ไม้แกนสั่น
เห็นบอกมาไม่ได้
นี่
ดูชุดอลังการที่ว่า
ยูทูบเบอร์คนสวยเขาคุยกันครับ ดูยูทูบเบอร์คนสวยครับ โอ้วันนี้เราสู้ไม่ได้แล้วยูทูบเบอร์มีมาเยอะมาก แพทหาโต๊ะนั่งกันเถอะแพท ตอนนี้เราก็ได้โต๊ะแล้วครับ ได้โต๊ะแล้วเอ้าเขามีอันนี้ด้วยเหรอ โอ้โหไม่มาไม่ได้แล้วฮะ โอ้สุดยอดเลย นี่06ครับ เอายูทูบเบอร์ แอมไม่ออกไป ตะเวนถ่ายเลย ยังเขินอยู่ใช่ไหม โอเคโอเค นู่นเขามีโต๊ะไหนอ่ะ ไม่เก้าอี้6ตัวเราพอเปล่า สวัสดีครับช่าง โอ้โห อยู่นี่ยูทูบเบอร์นั่งไหนอ่ะ สั่งแบรนด์พวกลงเนี่ยเหรอ สั่งเนี่ยพวกยูทูบเบอร์ที่เนี่ยเหรอ
06
อะไรกัน ครับตอนนี้เขาก็มีการเสิร์ฟอาหาร เนี่ยครับพี่กุ๊กเอาแก้วนะได้ยังแก้ว ได้แล้วใช่ไหม โอ้ ชนครับ นี่แคมบอสครับแคมบอส03ครับ เดี๋ยวนี้รูปหล่อกว่าเดิมครับ ลงพุงหน่อยนะ ครับอาหารเขาครับ ก็ดู สุดยอดครับตอนนี้ วันทะเลใช่ไหม วันทะเลเราก็มีครับ บริษัท ที่ทางด่วนนี่ take care ดีมาก แต่ว่าผมไม่ได้กินเหล้าแล้วก็สบาย บรรยากาศ ตอนนี้ยูทูบเบอร์ไล่ถ่ายคนสวยที่สุด คนสวยในงานครับนี่
นี่โหลใช่ไหม
นี่เหล้ายาดองใช่ไหมครับเหล้ายาดองใช่ไหมยี่ห้ออะไรครับ
ได้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน
มองกล้องมองกล้อง
คนขายไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรครับ
ไม่รู้หรอกค่ะ
เสือกระทืบลงหรือเปล่าครับ ต้องโอ้โหคนขาย
นาทีน้ำผึ้งค่ะ
แน่นอนครับ
พอแล้วพอแล้ว
อันนี้โอ้โหกับแก้มพร้อมครับ อันนี้กระโจมของศูนย์อะไรเอ่ยซุ้มยาดอง คนขายโอเคครับ แสดงว่าสมุนไพรดีครับ เสียดายไม่ได้กิน ซุ้มนี่หลังซุ้มยาดองครับจะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้มีสมออันนี้สมอใช่ไหม เดี๋ยวเราชิมสมอ
อร่อยอ่ะ โอ้ยไม่เอากินทันที น้ำไม่ให้ลูก จะกินยาดองก่อนอ่ะ จะให้
อันนี้ครับรวมยูทูบเบอร์ทั้งนั้นเลยครับ
ถ่ายรูปซูมให้หน่อย
ยูทูบเบอร์คนดังของบังกลาเทศครับตอนนี้ อย่างนี้เป็นแสนวิวครับ ทาง นั้น ฟ้า Channel อันนี้
สาโท
นี่เมกะจี Channel นี่ช่างแอม Channel วันนี้รวมยูทูบเบอร์ครับ ถ่ายรูป อันนี้น้ำอะไรครับน้ำขาว
สาโทค่ะ
โอ้สาโทโอเคเลย
ไม่แดง
สาโทข้าวเหนียวสาโทข้าวเหนียว นี่ครับคือสาโท แก้ม โอ้มีครบทุกรสครับ อันนี้เราก็ชมตามเต็นท์ไปครับขนม อันนี้ ข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ก่อนเราทานข้าวขอเชิญทุกท่านนะคะ น้ำพระนะคะแล้วรดน้ำดำหัว
ใหญ่ค่ะ เชิญได้เลยค่ะ
ขนม
ขอได้เชิญท่านผู้ มา ตรงนี้ต่อนะคะ และให้เชิญจาก LGBTV
อันนี้ร่มน่ารักมากร่มอะไรจาก
ขึ้นบนเวทีนะคะ
นี่น่าจะเป็นขนม
ขึ้นด้วยค่ะ
ขนมแก้ว วุ้น เยอะครับ บริการนี่สลัดครับ
เอาลงมาปักให้เนี่ยลงมา
โอ้แม่ค้า
พี่ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ยำสลัดใช่ไหมสลัด
ว่าใจรับไปเล็กมาด้วย
อันนี้จาก กระโจมของอะไรครับสโตหรือว่า003 0304โอ้บริการ อันนี้ ข้าวอะไรครับ
พี่โข
นะ อันนี้ข้าวโอ้ขนมจีบโอ้แต่จีบไม่ได้
ไม่รู้จักเลย
จาก0304ขนมจีบซาลาเปาครับ
เปา
อ๋อที่มีรายการสั่ง ออเดอร์ไป06ประจำใช่ไหมเจ้าเดียวกันโอ้อร่อยอร่อย แต่วันนี้
ราดเลยราดเลย
วันนี้คืนทุนลูกค้าใช่ไหมเนี่ยโอ้โหแน่นอน
เอาร่มใส่ เอาร่มมาสองอัน
ครับขนมอันนี้ขนมจีบซาลาเปาครับ จากร้านที่บังกลาเทศครับ
ทีนี้คนของเราถ้าชุดนึงคือสามลูกนะ
ยังเหรอ
ยัง รถดังหัว
อ๋อโอเคโอเค
ทรายอ่ะ
ใส่ไปทำงาน
ว้าว006เขาทำงานครับ
ใช่
อ๋อ นี่มาสวยอย่างเดียวเลย ขนมจีบซาลาเปาโอ้ โหน่ากินครับวุ้นเส้น อันนี้เราทำมาจาก03เลยเหรอ โอเค หมายถึงว่าเราคนไทยหรือโรงครัวทำ
คนไทยช่วยกันทำ
อ๋อ ดีมากเลยครับ ปีใหม่อย่างนี้ทำงานเหนื่อยก็มีความสุข
เรียน
งานดีๆอันนี้
เส้นทาง เส้นทางการส่งน้ำนะคะคือ พอแต่ละท่านนะคะท่านที่เวทีนะคะ
หมูธนบูรณ์ครับวันนี้
มาข้างหน้าแล้วถึง น้ำคะแล้วถึงส่ง รดน้ำดำหัวนะคะ
ขนมหวาน อันนี้ลูกชิ้นทอดครับ ลูกชิ้นทอดแกง แบบบ้านเรา มีเตา สวัสดีครับช่างสวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงสบายดีโอ้โห อยู่แถวนี้เนี่ยเจ้าถิ่นนี่เนี่ย
บ้านอยู่ไกลบ้านอยู่ไกล
ครับ กับหน่วยงานแต่ละหน่วยงานก็มารวม เดี๋ยวมีเวที พาไปชมเวทีด้านหน้าครับ ระดับเจ้านาย ในช่าง
ต่างประเทศอ่ะ